อยู่กับไผนี่นะ
คนเดียว
อยู่คนเดียว
เลย
โอ้ ตะกี้ก็บ่ตะกี้ก็อยู่นี่เลยบ่
อยู่คน
อ๋ออยู่กระท่อมตัวน้อยพุ่น
เลย
อ๋อวันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ยับเข้ามาในแล้ว
ใหม่
ใหญ่ใหม่เนาะ
นั่นอยู่เฮือนเขาอะ
โอ้นั่นเฮือนเขาบ่
แม่น
โอ้บัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้านะคือเฮือนหลังนี้
โดย
อืมอยู่ผู้เดียวติลูกเต้าก็บ่มีบ่
บ่
เนาะทางเฮือนทางซานลาวพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าผู้รักผู้ใหญ่มาเฮ็ดให้ ถึงสิหลังบ่ใหญ่สำนี้ก็โอเคสำหรับอ่าทางแม่เพิ่นคนเดียวเนาะ แม่นอนเฮือนหลังนี้เนาะ อืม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 ข้าวน้ำกินใช่สะ
ก็เขาน้ำกันหนึ่งกิน
เออหนึ่งกินอยู่แบบเฮ็ดนาบ่
บ่ได้เฮ็ดบ่มีนาเฮ็ด
เอาแบบซื้อเอาบ่
เพิ่นเอามาให้เด้
เออเพิ่นเอามาให้ อืมแบบน้ำในกระโต้งน้ำฝนได้บ่แม่
ตรงน้ำฝน
เออ
นี่น้ำตัวเองก็มันบ่มีน้ำฝนก็ ไปอิ่วอยู่พุ่นแล้ว
พี่พี่น้องมาเปิดผ้าอยู่นี่อยู่ที่แหละทั้งเฮือนทั้งซาน ผู้ที่ทางอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้ที่แหละพี่น้องเนาะพี่พี่น้องเอ้ย อ่าเจ้า สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นทั้งภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลเนาะ อ่าตัว อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดเทือนเฮ็ดเฮือนบ่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนเนาะ เป็นทางผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้พี่น้อง ป้าไม่ระวังเด้อเล็กตะปูได้นี่เนาะเหยียบผู้แห้งอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปตกกันไปจับไปไปสิไปไป
อืม
โชคกันอีกจะไว
แล้วจะปาผมอยู่แล้วเออ น่ะ
อืม
น่ะเอ่ย
<laughs> มียังมียังก็
น่ะ เขาจะพาไอ้ปลาทูสกกัน
ชวนชวนในประตู
สิซกสิตีกัน
บ่แม่นสกลิ้นซื่อๆแล้วไพ่สิลม
ว่าล็อกซกดินน่ะเจ็บอีดีเฮ็ดดีได้นะ ก็เออก็บ่แพ้สบายแล้วสบายแข็งแห้งซับ
บูแล้ว
เนาะว่า
ใส่ขวดได้แค่
อืมแข็งแห้งแล้ว เออเอาอันนี้เพิ่นเช็ดเฮือนบ่บ่จิตอันน่ะบ่บ่เวียง
แม่นเฮือนนี่ได้เฮือนป้าเพิ่น
โอ้เฮือนแม่ป้าเพิ่นนี่บ่
แม่นเฮือนป้าออน
โอ
คอยไปกันเด้อคอยเมื่อกันเด้อจึงนะพัวคอยนอนตาย
้ อืมสบายดีเด้อป้าออดเด้อ โดยโดยเนาะ
ไปเข้าไปทักทายเบิ่งเพิ่นอยู่
อืมยังไปใช้เมื่อแล้วนะ เออเมื่อแล้วเมื่อผู้เดียวได้บ่เมื่อน่ะ ฮะ
เออมาต่อเอ้ย
โอ้ยเนาะพี่น้องว่าไปเลย <laughs> เออ เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะอืมอยู่กับไผนี่นะ
คนเดียว
อยู่คนเดียว
เลย
โอ้ ตะกี้ก็บ่ตะกี้ก็อยู่นี่เลยบ่
อยู่คน
อ๋ออยู่กระท่อมตัวน้อยพุ่น
เลย
อ๋อวันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ยับเข้ามาในแล้ว
ใหม่
ใหญ่ใหม่เนาะ
นั่นอยู่เฮือนเขาอะ
โอ้นั่นเฮือนเขาบ่
แม่น
โอ้บัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้านะคือเฮือนหลังนี้
โดย
อืมอยู่ผู้เดียวติลูกเต้าก็บ่มีบ่
บ่
อืม ไปแล้วมันมา
บ่มี
มาขอยามันป้าออดได้บัดนี้ <laughs> อืม
สูบน้ำแน่ยายยังไม่ทันสูบนะ
เออ เราก็หูจักเจ้า สาวนี่นะ
มันแบบ หลานของลุงเออหลานของน้าบ่าว
เออ
หลานนะบ่าว
ด่านของลาบ่าว
เออแต่ว่าเจ้านี่บ่เคยไปเฮือเราเทื่อ
มันแบบ บ่
แต่เราฮู้จักเจ้าเนาะ
อืม
และเราตะกี้เราก็อยู่นำลุงเอออยู่นำ
อืม
เออ
น้าบ่าวไปวัดนั่นนี่ เป็นหลานของมัน
เอ้ย เมื่อกระดองเมื่อป้าด้า
เมื่อได้บ่
ด้วย
โอ้เมื่อกะลาป้าลาลุงนี่ก็เมื่อกะ ย่างเมื่อรถอันนี้เนาะ โอ้
แบบ
ยพุ่น
ลุงแล้วนี่แหละมาน่ะสาวข่อย
อ่า
อืม
เออรู้จักกันมา
อืม
มันก็ต่อเนื่องกันมา
ๆถือสาแล้วเราเป็นคนนั่นนี่อยู่ได้เนาะ
เออ ก็ อืม
อืม
คือว่าแหละทั้งเราเป็นแบบนี้กะซุมเจ้าก็บ่ได้ถือสาหยังละแม่นบ่
ก็ปกติ
ปกติ
ปกติดีเนาะเออไปถือสาแล้วเว้าแบบนี้มันก็คือว่าแล้วจังหน่อยก็สิว่าเฮานั่นเป็นคนอันแบบ
เคยชินเลยติ
ฮู้ว่าเอาง่ายกับเราอีกหั้นนะเนาะ
เออ แม่น
ก็เลยมีแต่ปล่อยตามลมละ
จักสิไปว่าแนวใดเนาะจักสิเว้าได้กันสิร้ายก็จักบ่จักแนวสิร้าย
คำสิให้บ่จักความให้แม่นบ่
จังได๋สิให้
จักสิให้แบบใดเด้เนาะเฮาก็บ่จักความให้
พอดีก็พอดีให้เราหมดเอาซื่อๆ
เออเออๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อืม
ก็สิตีมันก็บ่ต่างหยังกับไปแกล้งไข่ใส่หิน
เออ
อืมแม่นความเจ้า
จั่งซั้นแหละ
เออเออๆคือว่าได้เนาะ เออแต่ว่าปัจจุบันนี้เจ้าก็ยังนอนอยู่เฮือนหลังนั้นอยู่แม่นบ่
โดย
เพราะว่าหลังนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะ
ว่าเพิ่นมา
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาสร้างให้หลังนี้
อืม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 โดยโดยพี่
เออ
แล้วก็
น้องเอ้ย
ได้ออกจากเรือนเพิ่นบัดนี้
เออก็สิได้ย้ายมาอยู่พี่บัดนี้เนาะ
โดย
อืมเป็นที่เจ้าเองบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้นี่
โดย
ที่เจ้าเอง
โดย
แต่ว่าดินดอนตอนหญ้าเป็นของเจ้าของเองแน่
อ๋อ โอ้ใครอยู่ซะเนาะเป็นดินต้นหญ้าของเฮาเองใครแต่ว่าแบบบ่แม่นของเพิ่นหั้นนะ
อืมฮอดไสนะฮอดพุ่นบ่ความยาวมันฮอดพุ่นบ่
ทำเป็นของเฮาก็ใครอยู่ กว้างตัวบ่แม่
มันบ่ แจ้รักบ่
โอ้ลักนั่นเด้
รักนี่
อ๋อบ่ได้บ่ได้กว้างปานใดติบ่
มัน
สิบห้า
ยาวพุ่นแหละเนาะ
เอ อ สิบห้าเมตร
สิบห้าคูณสี่สิบ
สิบห้าคูณสี่สิบ
คูณสี่สิบ
ก็ถือว่าธรรมดาอยู่
ลักพุ่นละขอบมันก็
แม่น
โอ้โอ้
ก็ถือว่าหลายเติบอยู่
เติบหนึ่งเด้เนาะเอ้ยเนาะ
บ่ ถือว่ากว้างคำว่าปลูกเฮือนแบบเป็นหลังใหญ่ๆเนี่ยก็ไล่หลายเติบอยู่
แต่พี่เจบอกคำคิดว่าอยู่แถวนี้นะ เออกว้างเติบอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
ที่ดินในราคาหมื่นหมื่นปลาย
เหมือนไปเขาปั้นเพิ่น
แต่คราวตะกี้พุ่น
โอ
แต่ว่าเดี๋ยว้นี้บ่ได้ได้เด่น
อืมบ่ไล่แล้วเดี๋ยวนี้
เนาะ
แม่นตะกี้มันเป็นป่าเป็นลงเบิดเลยแม่นบ่
แม่น
มันเป็นดินจัดสรรบ่อยู่แถวนี้
อ่า
บ่ได้
ฮะ
ดินบุคคลได้
ดินบุคคล
บ่เอ้าคิดว่าอยู่แถวนั้นก็เป็น อ่าก็เจ้าผังลักหัวลักแค่คักแท้เจ้า
อืม ว่าง่ายกะแถวนี้น่ะเป็นดินบุคคลน่ะไปหาซื้อนะเนาะซื้อ
มันคล้ายๆเคียงกันกับอัน
เอาแบบเพิ่นอันปั้นให้คนแล้วก็
เจ้าของเขามาพังลักอ้อมเอาเด้
เอาเอาเอาบัดนี้
โอ้ว่าง่ายๆคืออ้อมอ้อมเอาไผเอามัน
หน้าไผหน้าเรา
เอาไปเพิ่นเออแม่นเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นตีเป็นร่องให้
เออหน้าไผหน้ามันน่ะไผอยากได้กว้างได้ห้อมน่ะพังเอานะว่าซั่นซะ
เพิ่นเป็นร่องให้แล้วก็เพิ่น
เพิ่นปันเพิ่นหยัง
ปั้นให้เจ้า
โอ้ ออืมอืมพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละจะว่าเขามาถ้ามีคิดว่าดินจัดสรรอยู่ดอกคือ
เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นแท้กับบ่อนข้างกันสบายเห็นเด้
อืม อืมเจ้าของ
อืมอันนั้นบ่
แม่น
เพิ่นบ่น่ะ
แม่น
ติดหลายเนาะเนาะ
เออ
ในเฮือนเพิ่นซั่นนี่ก็แม่นนี่เฮือนก่อหลังนี่ก็ได้
โอ้ ก็ถือว่าเล่ากับแบบว่า สถานที่เรากว้างนะเนาะ เราก็เลยแบ่งขายแม่นบ่
กว้างดินลาวหลาย เราอยากเอาพี่เอาน้องมาอยู่นำนี่แหล้วแบบว่ามันให้ได้อยู่หลายคน
อืม
เนาะ
อืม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  โอ
ถ้าแบบบ่นั่นก็
้
ก็สิได้อยู่แต่เราผู้เดียวละเขตนี่ของดินเราหมด
อืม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 โอ้
เราบ่อยากให้คนเข้ามาอยู่นำ
โอ
มันจะคนแน่ดิ
้
แม่น
ว่าง่ายๆก็อยู่หลังเฮือนนี่หลังเฮือนหนึ่งหลังเฮือนเดียวมันก็เป็นตาย้านเนาะแบบมันก็เปรี้ยวหั้นนะ
หลายคนอยู่เนาะ เอาเนาะ
ก็แม่นส่วนหนึ่งก็ได้ส่วนหนึ่งก็แบบว่ามันก็
มันต้องมีหมู่คู่มาอยู่นำ อืม
มันก็ยังสิแบบว่ามันก็สิห่างอยู่แบบนั้น
แม่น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 
อืม
มันก็สิบ่มีความเจริญ
แม่นนั่นแหละ
โดยโดยมันก็ต้องมีแขกคนมาอยู่เนาะต่อไปเนาะสมมติว่าเนาะ
โดย
นี่มันก็คอยทยอยมาเรื่อยแม่นบ่
อันนี้คือทางอยู่อยู่ในจุดนี้เนี่ยแม่นนอกบ้านบ่เป็นเข้าไปในพุ่นน่ะแม่นในบ้านบ่
อืมอืมอืม โดยโดยโอ้
โดย
เออสิสุดบ้านแล้วแค่นี้เนาะ
บ่แม่นเพิ่น บ่แม่นชาวไวเมื่อแต่ทั้งนั้นก็สิเมื่อปะแล้วบ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขับรถบุญบินบุญบินนะพุ่น ป้าโต
อืม
โห
เออเพิ่นเมื่อแล้วนี่
เอาเลยโอ้ทางว่าแสนได้เมื่อก่อนเนาะ
เออ
ว่าแสนนะมาแต่เช้าพุ่นบ่แม่
เดี๋ยวเพิ่นเอา
บ่
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปกินข้าวบ่เลยได้
หามาวัง
โอ้แล้วสิพากันเมื่อหากินข้าวบ่
เออ
อืมอืมอืม
มะขามป้อมหลายบ่ทางนู้น คือว่าเห็น
ก็สิมีแล้วคันไปหาก็ได้
โอ้แถวนี้บ่แม่
ทุกมื้อแล้วนี่
มีอยู่บ่แถวนี้
ยอดเด้เรามักกิน
ฮะ
เวลาเจ้าแฮ่งมักกินมะขามป้อม
โอ้ยแม่นบ่แบบขามป้อมมีแบบดีต่อสุขภาพเนาะเวลาเฮาไอเฮาหยังน่ะดีได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถูกต้องอยู่
อืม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 โดยโดย
อยู่ในถ้วยก็เห็นยังๆอยู่บ่ล่ะก็กิน
จะกินแล้วบ่เพิ่นกินนี่
<laughs> ขอบคุณหลายๆแม่ขอบใจหลายๆ
กินแล้วเพิ่นกินนี่เฮา
โอ้โดยโดย
ปล่อยเพิ่นสิเมื่อป้าเฮาแล้วจ้ะ
โอ้แต่ว่าต้นมันก็หลายแล้วแต่ว่าเพิ่นเมื่อปะแล้วก็บ่จักคือติดรถไว้นะอู้ยตายตายตาย
ไปกินแล้วแท้
เห็นสบายเมื่อแล้วสิพากันเมื่อปะกันแน่เนาะ
เออ
อืมเพิ่นมาเฮ็ดให้แต่เฮิงว่านี่แม่ทำนี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้โดยโดย อืมจังไดก็มีแต่ว่าดีใจนำเนาะเฮาก็เห็นคลิปเห็นหยังจะอยู่ก็อยู่แบบ
แม่น
กลางป่ากลางลงแบบอยู่แบบโดดเดี่ยวนะพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่มาซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้ก็ซ้ำนี่ก็โอเคเด้อเนาะแม่เนาะ
โดยโดย
อืมอืมอืมแม่นทำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีใจหลาย
เอามีแต่ว่าสู้ๆเด้อค่ะเด้อเฮาก็สิได้กลับปะเนาะอ่าสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะอยู่ดีมีแฮง โดย
ตายบัดนี้ว่าเรา
ไปซะพี่น้องเอ้ยนี่เด้เนาะทางเฮือนทางซานลาวพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าผู้รักผู้ใหญ่มาเฮ็ดให้
ซ้อมเบิ่งข้างๆนี่
ถึงสิหลังบ่ใหญ่สำนี่ก็โอเคสำหรับอ่าทางแม่เพิ่นคนเดียวเนาะ อ่าโถ่พี่น้องเอ้ยโห อันนี้ก็เป็นอ่า สถานที่ตรงที่แบบว่าที่ดอกที่ดินเนาะ บอนที่เพิ่น ที่อ่าขายต่อไปนะพี่น้องถ้าถ้าใครอยากซื้ออยากหยังก็ขายต่อเนี่ยพี่น้องเลย โอ้ทั้งสาวไร่ก็สิได้กลับก้อนมานี่พี่น้องเนาะสบายก็ได้เมื่อแล้วมา หาของเงินว่าซั่นพี่น้องเลย มาหาของเงินน้ำอ่า เขาอันน่ะว่าแสนว่าต้าว่าซั่นพี่น้องเลย <laughs> เออบ่ฮู้ว่าได้หน่อยหรือได้หลายเนาะพี่น้องเนาะเนาะก็เลยตอนนี้เพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเลยทั้งสบายเพิ่น อ่าอันนี้ต้นยังสะแม่นี่ ต้นยัง
กอกน้ำบ่คือว่า
มากองน้ำบ่
เอาตัวแบบเขาเจ้าพานขายในตลาดใช้แจ่วอันเดียว
โอ้ฉันบ่ อืม
เดี๋ยวเคยขายจำแจ่วอันเดียว
อันนี้ได้สะนี่เฮือนไผสะตัวนี้
เขาแบ่เขาเจ้า
อันนี้คอกแว่บ่
เขาแบ่เจ้าของเงินนี่แหละ
โอ้ทั้งทั้งแม่นอนเฮือนหลังนี้บ่
โดย
โอ้ แม่นอนเฮือนหลังนี้เนาะ อืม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 ข้าวน้ำกินใช่สะ
ก็เขาน้ำกันหนึ่งกินเลย
เออหนึ่งกินอยู่แบบเพชรหน้าบ่
บ่ได้เฮ็ดบ่มีนาเฮ็ด
เอาแบบซื้อเอาบ่
เพิ่นเอามาให้เด้
เออเพิ่นเอามาให้ อืมแบบน้ำในกระโต้งน้ำฝนได้บ่แม่
ตรงน้ำฝน
เออ
มันนี่น้ำตัวเองก็มันบ่มีน้ำฝนก็ สิไปอิ่วอยู่พุ่นแล้ว
ไปเอาอยู่ใส่
ก็ใส่ของตัวเองหมดแล้ว
อ๋ออยู่น้ำก๊อกพุด
แม่น
น้ำนี่ใส่น้ำฝนก่อน
ที่นอนนี่บ่
อืมน้ำกินน้ำหยังกับน้ำฝนแน่เนาะ
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
นี่ เราก็นอนนี่ได้บัดเราแล้วพุ่นแหละ
ใช่ ใช่น้องมีนาน่ะเมื่อไร
ยังอยู่รถ
อ๋อจะว่าเมื่อน้ำสบายแล้วสบายเมื่อแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อเด้อ
เราย่างเมื่อผู้เดียวแล้วนะ
แม่
เอาเราสิเมื่อถือเพื่อนอยู่บ่เสียเฮ้ยเราจะว่าเราสิไปทุกที่ไปแจ้ง
เฮ้ย เขตลาวแถวนี้เนาะ
โอ้ยกินนะบ่ได้แถว
ฮะ
ไป
สบายเพิ่น
โอ้ยแล้ว
ฮะ
บ่ต้องว่าเราสิลงดอกอาณาจักร
เนาะ
อาณาจักรเราเลยแถว
<laughs> เอ้า ตอนมามาน้ำเฮาเนาะย่างมาพร้อมกันกับเฮาอยู่เมื่อจะว่าเมื่อผู้เดียวจะว่าเพิ่นดง
ครับบ่ลืมหรอกเราไปหมดสว่างสว่างสำเราสิไป
อืม อืมฉันบ่
ฮอดแก้งกระเบาพุ่นเนาะย่างนั่น
บ่ว่า
เอ้า
พูดสบายน้อยไปแล้วติ
บ่บ่ไหนกันแล้วไปผู้เดียวแล้วนะ
ผู้เดียวแล้วเนี่ย
จะคือเบิ่งอยู่บ้านนาทองเราก็ยังย่างมาเนาะ
ป้า
แม่
แต่บ้านเรา
อืม
จะว่าจะว่าไกลหรือไกล
จังว่า บ่บ่มันแบบว่าเราบ่ง่ายๆกับเราคือจะไปแล้วไปโลดบ่
ทุกว่าแล้วแต่ชีวิตเราบ่จักนะ
อืมยันว่าสิดอก อืมเอ้าก็เดี๋ยวว่าเมื่อสาวใบเพิ่นน่ะนะยังอยู่บ่ซะ โอ้โจ้น้องมีนาเพิ่น ก็เดี๋ยวว่าเมื่อกับอันสาวใบคนงามไหมนะ เมื่อไร เออ อืมอืมอืม แล้วบ่ไปหาคำป้อมบ่เฮามีนา หาคำป้อมบ่ ฮะ <laughs> เฮ้ยพี่น้อยนางสาววีนาเพิ่นกันเลยฮะ เอาถามแม่ป้าแล้วแม่ป้าแล้วว่ามีมะขามป้อมเออ แล้วว่ามีบ่มะขามป้อม อืม
เอาใส่ครับปะ
จะมาได้ถามแม่ใหญ่แล้วว่าพอมีอยู่มะขามป้อมเนาะแม่เนาะคำหาเนาะ
บ่มีหา
เอออืมอืม
ไปเอาบ่จะไปหาบ่
ฮะ
คุณเจ้าสิให้เราพาไปหาบ่
เอาแถวนั้นมันนี่บ่มีบ่แถวแถวใกล้
บ่มีแล้วพุ่นแล้วมันอยู่ไกลๆ
ไก่ไก่แห้งบ่โอ้คำไก่ลายก็บ่ไปแล้วเฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวหน่อยฝนตกห้ามได้เมื่อได้
เออย่าฝนตกแน่บ่เขาว่ามีแถวใกล้ก็สิหาแถวใกล้เขาบ่มีเนี่ยก็บ่เป็นหยังสินะโดยก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะ
นี่ได้มากินได้ไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่ก็เมื่อนั่นแหละนี่ก็ได้
โอ้บ่เป็นหยังลายบ่แถวลายเติบบ่
เยอะนะ
เออ
เอาไหม
ถ้ามันบ่ลายก็แม่นให้ทั้งแม่เพิ่นกิน
บ่บ่ได้อยาก
บ่อยาก
เราเอามาให้ทีมงานนี่นะกิน
ถ้าไม่กิน
เอ
หลายคนกินเลยนี่
อ อืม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 โดยโดย
ไม่อยากจะกินไม่อยากจะกิน
ใช้เขาอันบ่แซนเพิ่นออกมากินข้าวบ่น่ะ
ออกไปหากินข้าวกินน้ำ
โอ้ โอ้โอ้ อืมทางคุย
นอนพี่เลย
คุยกับทางสาวใบเพิ่นน่ะคือสิอัน เติบหนึงได้กันนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
เดียว
<laughs> สบายก็ว่าไปว่าข่อยเป็นแม่ห้างพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันกุ๊กไปเป็นที่เจ้าของ
<laughs> ข่อยบ่ได้เอาสาวไล่บ่ได้เอาผัวมาพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลยว่าสาวไล่เป็นแม่ห้างว่าซั่นทั้งสบายเพิ่นเนาะ เออเอออันนี้ก็พากันนั่งอ่า ตัดคลิปตัดหยังอยู่พี่แหละอยู่เพื่อน อ่าแม่ยังก็ลืมชื่อแล้วเลย
ปลาออดเนาะ
เออแม่ป้าออดเนาะพี่น้องเอ้ย สาวไล่ก็บ่ได้มาหาเล่านะเห็นแต่คลิปหักบ่ได้คอยอันจำชื่อเล่าพี่น้องเอ้ย อืมทางว่าจิตเขาว่าเวียงเขามาเรื่อยแล้วเนาะ
บุจิตครั้งแรกนี่แหละ
ครั้งแรกว่าเจ้ากะ เออเขาว่าเวียงได้สะ
ครั้งแรกกันปะ
แม่นแม่น
เออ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 พี่น้องเอ้ย อ่ะบ่เป็นหยังเนาะหักแต่หลักๆนี่คือทางบ่อแสนเขามาบ่อยแมันบ่แม่
บ่แสนเขามากัน ที่สอง
โอ้
ซึ่งเขาบอบอสเขามาก่อน
ว่าบอสบ่
บอบอสบอ
อืมถือว่าทางนั้นเนาะเขามาเรื่อยเนาะ
พอแปด แล้วก็เขาเบา
อืมอืมอืม อืมจันบ่ อ่ะ
ว่าที่เป็นยังไง
เบาคำไพ
โดยโดยโดย
ฮะ
ก็ถือว่า
ต่อมากับเบาแสน
ยังมาแสนจวด
ต่อมากับเขาว่าแซนแล้วก็ไทเฮานี้เนาะ
แม่น
เออก็แบบนี้แหละพี่น้องหลายคนเข้ามา โอ้มาลมมาคุยเป็นหมู่เป็นคู่กะ อุ่นใจดีใจเนาะแม่เนาะ
โดยโดยดีใจแล้วมาเนี่ยโอ้ยแห่งดีใจหลาย
<laughs> โดย โดยโดยเจ้าเนาะ
แบบมีคน นิยมหลายแห่งดีใจที่มีคนสงสารหลาย
อืม อืมโดยโดย
เรียนเนี่ย
อ่าพี่น้องเอ้ยถือว่าอันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกแห้งอยู่บ่อยู่พี่กับแม่
คือฝนคือฝนที่ตกนี่เนาะ
แม่น
ตกตกลงไปเจ้าอยู่บ้านเนาะ
จังว่าอันนี้ก็ครึ้มๆอยู่เลยพี่น้องไอ้พวกทั้งภาคอะ
อยู่บ้านไหน
อ่ะพวก ครึ้มแห้งได้พี่น้องเนาะจะฝนสิตกโยดมากเมื่อใดพี่น้องไอ้พวก ครึ้มอืมใช่ว่ามื้อนี้น่ะเบิดมื้อเลยนะบ่เห็นตะเว้นบ่เห็นหยังเลยพวกนี้พี่น้องเอ้ยแบบครึ้ม
แดดบ่เห็นตะเว้นบ่ส่องบ่
แม่นตะเว้นก็บ่ส่องแลดก็บ่มีแบบทั้งฟ้ามืดครึ้มเลยพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าตอนเฮามาก็ตกดินอยู่ตลอด
เบิ่งกล้อง
โอ้พี่น้องเอ้ยไปสไปก็มีแต่ว่าสิกลับตามผู้ใดจะเมื่อผู้ใดเฮากันเนาะ
อ่าอันนี้อันนี้
เฮ็ดได้บ่จิตเฮาออกจากนี่สิเมื่อเลยบ่
นี่มันบกแข็ง
แค่ในเมื่อเลยแหละเบิ่งครับ
ฮะ
หมดทางไปแล้วติ
เบิ่งนี่เบิดแล้วเนาะแต่เบิ่งนี่เนาะ
แต่มันมือใหม่คนมือใหม่เดี๋ยวใครมันมัน
ครั้งแรกครั้งแรกก็ว่าสิไปหาอัน สาวนางบ่
ตอนนั้น
แล้วสาวนางก็บ่อยู่แน่พี่น้องซื้อเครื่องมาเต็มรถบัดสาวนางบ่อยู่บัดนี้
แม่
เนาะ ก็มีแต่บัดหน้าผู้ใดสังเกตคอยว่ากันใหม่เนาะ ทางเฮาก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยู่เฮาก็จักสิไปหาเพิ่นแบบใดเนาะ
กันนะโอกาสนะ
เออมีแต่โอกาสหน้าจะค่อยก็ว่ากันเรื่องสิ่งของที่ว่าสิไปให้ทั้งสาวนางแม่ห้างลูกซองพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางว่าเวียง <laughs> ว่าสิไปหาแม่ห้างลูกซองโอ้ยแล้วแล้วว่าเวียง
บุญมอนมาห้างแล้วค่อย
เออบุญบ่ฮอดแม่ห้างแม่ห้างบ่อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยสัตว์มาหาทั้งสาวใบเพิ่นเนาะแล้วก็มาหาแม่ออดพี่น้องเอ้ย โดย อ้าโหเฮ็ดเวียกไผเวียกมัน
ตัดคลิปอ่ะ
ตัดคลิปเอ้อพี่น้องเอ้ย
นักตะคลิป
สู่ส้นขนาดนอกการหาเงินเนาะเพื่อจะได้คลิปหนึ่งนี่นั่ง
จริงจังก็อย่างนี้
จริงจัง <laughs> โดยอาสบายข่อยกับสิได้ปิดคลิปจ้ะเนาะอาสบายดีเด้อโดยอาสบายดีทั้งแม่ออดอีกเทื่อนึงเด้อโดยโดยเจ้าเนาะ
ไปโดยโดย โชคดีโชคดี
โดยโดยเนาะป้าสับพี่น้องเอ้ยปิดคลิปก่อนเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ก็ มาโอมาลงมาดิดน้ำกันทีแหละพี่น้องเนาะมาเห็นหน้าที่หลายทางเนาะบ่อนสไลด์บ่เคยได้มาก็ยังได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยฟ้าก็ถือว่าเข้ามานี่ก็เลิกเลยพี่น้องเนาะ ห่างจากถนนใหญ่โล ตะพี่น้องเอ้ยเข้ามาเป็นป่าเป็นลงพี่น้องเอ้ยถนนหนทาง เพื่อสิฮอดบ้านสบายเพื่อสิฮอดบ้านแม่ออดเนาะใช้เวลาหล่นนานพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้ก็เป็นเฮือนเป็นซานบอนที่เราอยู่เนาะ ปัจจุบันนี้ช่วงนี้ก็ มีทางพระผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ อ่าหลังน้อยหนึงอยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยจังใดก็เป็นกำลังใจคือเก่าเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะถ้าสาลายบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะและคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี